Easy go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดลเสื้อดำ Channel นะครับผม ก็ วันนี้ทำไมผมต้องเสียงเสียงเบาก็เป็นเพราะว่าพ่อแม่ผมนอนอยู่ด้านบนนั่นเองบนห้อง ก็เลยต้องเสียงเบานะครับก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว PHARO ครับ มันแจกฟรีจริงๆผมก็ได้มาหลายวันแล้วสักสามสี่ห้าวันที่แล้วได้ ก็ ผม ไม่ได้รีวิวสักทีนะครับผมรีวิวปืนเอาลอ สำหรับของแต่งที่ผมแนะนำนะครับผมหนึ่งเลย กล้องแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับผมบางคนเขาก็ถนัดถอดกล้องแต่ผมว่า ผมใส่กล้องเนี่ยแหละดีแล้วนะครับผมแล้วก็ ผมใส่เป็น long barrel นะครับผมเพิ่มระยะการยิงแล้วก็ใส่เป็น foregrip นะครับผมลดแรงถีบ ใส่เป็นเพิ่มขนาด magazine นะครับผม extended mag สำหรับ perk ที่ผมแนะนำนะครับผม วิ่งไวนะครับผม lightweight แล้วก็เป็น Cloud Boot Dead นะครับผมเป็น Cloud Boot ประมาณนี้ <laughs> ผมอ่านไม่ออกนะครับผมเป็นตัวที่ เอาง่ายง่ายๆเลยสรุปง่าย รถบังคับทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆแค่นั้นแหละครับแล้วก็ alert นะครับผมก็ของแต่งก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม let's go เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า gyro scope จะช่วยทำให้ PHARO เก่งขึ้นไหมนะครับผม เอาไง ก็คือ PHARO ใส่ gyro นั่นเอง คือผมเล่นทั้งคู่นะครับผม ฝึกมาแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ โดดมาใส่เดียวโอ้ยโอ้ยโอ้โดนควัน ไม่มีควันนี่ผมเก็บสองแน่นอน จัดไปจัดไป PHARO โอ้ยติดติดบันได แตกสอง ปืนมันโกงนะครับผมปืนลูก จี เอ็ม ไม่ใช่ปืนลูก จี เอ็ม ปืนของ จี เอ็ม เลยดีกว่านะครับผม เนี่ยครับโอ้โห โคตรโกง ครั้งที่แล้วผมไม่ได้เอาจริง ไอคลิปการตั้งค่านะครับผมครั้งนี้ผมเอาจริง ชอบปาควันนะ นี่นะครับผมเรียบร้อย ระยะไกลโอ้โหระยะไกลพันเมตรก็ได้นะครับผม เอ้ยกระตุกกระตุกเอาเอากระตุกฆ่าได้นะครับผม แตก แตก โอ้โห ผมไม่น่าไปปล่อยมือเลยครับผม เดี๋ยวเราจะปาโดน มาดูกันซิว่ามันจะโดนไหม โอกาสโดนคนนะครับผมประมาณ สำหรับผมผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยโอ้โห โดดใส่เลย ไก่โหดไก่โหดโดนยิง เฮ้ย โห ไม่น่าไป no scope เลย แต่เมื่อกี้ผม no scope พลาดจริงๆช็อตเมื่อกี้ก็ได้แหละแต่ผม no scope พลาด ยิงไม่โดน เฮ้ยผมเห็นโมเมนต์ ไม่ได้แล้ววะอ่ะ แตก ไกลเกินตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปักคลิปใหม่ไป แตกโอ้ย โอ้โหโดนดักยิงครับ ไปเลยไปเลยไปเลย บาซูก้าร้อยเมตรผมไม่โดนใครเลย เปลืองกระสุนว่ะ ยิ่งมี นัดเดียวอยู่ เขาเรียกว่าแรงครับผม โค อย่างแจก อ้าวเพื่อนฮัลโหล ตายเฉยเลยเพื่อนเอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ เอ็ม ซี เจ็บ เราต้องคานครับผมเราต้องคาน เราใส่ perk ไอ้นี่มานะครับผมไม่ต้องห่วงว่า อะไรจะโดนเรา เพราะไม่มี อือหือ มีแต่กระสุนเนี่ยเราจะโดนหัวเรา วิ่งทางเดิมเลยเดี๋ยวเราวิ่งทางนี้ก่อน หุยนั่นแน่เหมือนเนียน เอาไงดียิงทิ้งเลยไหมถ้ายิงทิ้งเขาก็จะรู้ตำแหน่งเรา ยิงทิ้งไปเอ้า เอ้า เอ้า เฮ้ย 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 ทุกคน ทุกคนเห็นในคลิปไหมผมยิงไปตั้งหลายนัด ไม่ระเบิด จริงๆแค่ชุดเดียวเขามันก็น่าจะระเบิดทิ้งแล้วอะ เฮ้ย มันโปรปะวะ อืม มัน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 สไนสไนตายแน่นอน โอ้ย ตาย นั่นนั่น ไม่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  นั่นน่ะ ทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเรา ตาย ตายเรียบร้อยนะครับผม บอกแล้วถ้าแม่นมันโกงนะครับผม ปืนนี้เขาเรียกว่าเป็นปืนลูก จี เอ็ม เลยก็ว่าได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมถ้าแม่นมันโกงนะครับผมเดี๋ยวคอยดูช็อตนี้ ปังปังปังเห็นปะ คือชุดเดียวดับนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมหน้าเลยดีกว่านะครับผม Let's go ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่สองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในด่านนี้กันเลยนะครับผมคนลิ้นพันกันเลยทีเดียว ก็ด่านเมื่อกี้มันเป็นด่านกว้างนะครับผมแต่ว่ามันมันมีมุมมีอะไรยิงเยอะนะครับผมมีสิ่งของกีดขวางอะไรไปหมดเลยนะครับผมก็เลยเล่นเล่นง่ายนะครับผม แต่ถ้า เป็นด่านนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะ เล่นง่ายเหมือนด่านเมื่อกี้หรือเปล่า อาจจะยากกว่า เรียบร้อย ผมไม่มันนะครับผมถ้าเล่นอย่างนี้ เราต้องไป ลุยเลยนะครับผมให้เราตายตายไปซะ โอ้โหเขากระขบคือแม่นมากนะครับผม ปืนนี้ ถ้าไม่รีบทำกิจกรรมรับไว้บอกเลยว่ามีสิทธิ์น้อยมากๆนะครับผมที่ จี เอ็ม จะเอามาแจกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ผมคิดว่า หลายๆคนก็น่าจะทำกิจกรรมไปแล้ว โหเก็บสอง เก็บสามเลยนี่หว่าโอ๊ยตาย ก็ลองไปหัดเล่นกันดูนะครับผม แต่ผมก็มาอธิบายอะไรพวกนี้นะครับผมมาสอนเล่นคลิปนี้ นี่นะครับผมตาย โอ้ย จริงๆฉากเมื่อกี้ผมคว้า อาร์ พี จี มายิงได้นะครับผมแต่ว่า ผมไม่อยากใช้ อาร์ พี จี อะครับ ระยะไกลระยะไกลปืนนี้ก็ได้นะครับผมดีกว่ายูซี่ เฮ้ย มาใกล้ๆตอนไหนนะครับผม จริงๆถ้าเป็นสายวิ่งบูนะครับผมเอาเป็น reload เร็วก็ได้นะครับผมแต่ว่า ผมสังเกต เวลายิงเนี่ยยิงเพลินจัดนะครับผมมันน้อยนะครับผมแม็กมัน เดี๋ยวเราเผื่อมันมีสามสี่ตัวเกาะติดนะครับผมเราจะได้ยิงเกลี้ยง ตาย ปืนนี้ นิ่งมากๆเลยนะครับผม หมายถึงหมายถึงไม่ใช่นิ่งแม่นนะครับผมเนี่ยดูดิเออเห็นปะยิงยิงยิงโดนหน่อยครับผม นอนยิง เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ตาย ตาย แล้วครับกระสุนจะหมดแล้วผมก็เลยเอาแม็กมาเพิ่ม มันยิงเพลินเก็บสามสี่ตัวได้สบายนะครับผม ศูนย์หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว ขอเก็บเป็นเป็นปืนไทยมาเล่นนะ เอ้ยนี่มัน อาร์ พี บี โอเค เอ้ยไม่เป็นไรนะครับผม อย่างน้อยเราก็ได้ PHARO มาใช้นะครับผม อีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับผม โนสโคป โอ๊ย แม่นึกว่าโดนกันไหนยิง ทุกคนสังเกตไหมครับผมเกมเกมเมื่อกี้เกมนี้เลยครับผมผมได้กูเลียตแต่ผมไม่อยากใช้นะครับผม อืม sniper นะครับผม อืมใช้ได้ใช้ได้ ก็ PHARO ถ้าเราไม่หัดดีๆผมว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเล่นเป็นป่ะ นะครับผมประมาณวันสองวันสามวันอ่ะผมสามวัน สามวันนะครับผมเล่นเป็น เลยนะครับผม สามวันต้องเล่นทั้งวันนะครับผมหรือไม่ไม่เล่นทั้งวันก็ได้ขอเล่นแบบบ่อยๆก็พอนะครับผม ก็เล่นเป็นแน่นอนสำหรับปืน PHARO นะครับผม PHARO Bandit ไอ้นี่มัน shotgun แต่ว่าผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับ PHARO Bandit รู้ไหมมันคืออะไรนะครับผม มันก็คือ ดูนี่ครับผม ปากปืน ผมว่ามันคล้าย Red Action Season หนึ่งเลยนะครับผม My God PHARO Red Action อ่าใช้ได้ใช้ได้สำหรับ PHARO กับ Uzi นะครับผมเป็นปืนที่ใกล้เคียงกันมากนะครับผม เป็นเหมือน PHARO เป็นเหมือน Uzi ที่เป็นแบบ burst นะครับผม ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมสำหรับผมผมชอบสองกระบอกเลยนะ คือ PHARO ถ้าแม่นนะครับผมสี่นัดแบบชุดเดียวตายนะครับผมชุดเดียวตายชุดเดียวตายชุดเดียวตายคือโกงนะครับผม แต่ต้องเล่นเป็นด้วยนะ เล่นเป็นเท่ากับโกง แต่เล่นเล่นไม่เป็นเท่ากับอ่อนไปเลยนะครับผมแต่ส่วน Uzi เล่นเป็นเท่ากับโกงเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเล่นไม่เป็นก็เท่ากับอ่อนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย